สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราสิมากิน หมี่กับกุ้งกับลูกชิ้นกับ กับหยังวะกับ กับกับฮอทดอกเด้อ กะกับผักพร้อม อืมผักอันนี้มีมีวิตามินเด้อจะบอกให้ กุ้ง ลูก ลูกชิ้น อืมลูกชิ้นก็แซ่บคือกันลูกชิ้นโอเด้ง แซ่บแฮงเด้อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันกินเบิ่งมันสิแซ่บแน่นอน อืมแซ่บ แซ่บบักแฮงๆก็